กลับเข้าสู่รายการที่นี่เมืองนนท์ครับในช่วงนี้ช่วงของคุยสบายๆสไตล์ผู้ว่านนทบุรีครับวันนี้เราจะได้ร่วมพูดคุยกับทางด้านของปภ.จังหวัดนนทบุรีนะครับคุยกับทางด้านของคุณกรณ์ พันธุเสน หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับกรณ์ครับครับวันนี้ก็ปภ.มาก็ต้องมีเรื่องราวที่ต้องมาเตือนภัยครับเตือนภัยใกล้ตัวครับก็หลังจากที่ช่วงฝนไปเข้าสู่หนาวเดี๋ยวหนาวก็ร้อนนะภัยมาทุกวันทุกฤดูนะครับสถานการณ์ล่าสุดเป็นไงบ้างครับเรื่องของภัยธรรมชาติรวมถึงภัยที่เกิดขึ้นในบ้านเราครับในช่วงนี้ครับ
ครับก็หลังจากที่หมดหน้าฝนไปนะฮะก็เป็นตามฤดูกาลก็จะเข้าสู่หน้าหนาว
ครับ
ถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะมีเหมือนฝนตกแต่มันก็เป็นฝนหลงฤดูมานะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยช่วงเนี้ยช่วง
ครับ ครับ
หน้าหนาวก่อนที่จะเข้าหน้าร้อนเนี่ยอากาศจะแห้งนะครับ
ครับ
ก็ภัยที่จะพบเจอได้บ่อยก็จะเป็นเรื่องของอัคคีภัยนะครับ
ครับ
ครับผม
อัคคีภัย
ครับ
ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะมีช่วงแห้งๆอย่างนี้ไฟไหม้ป่านะ
ฮะใช่ครับ
แต่อย่างบ้านเรานนทบุรีของอำเภอเป็น ชุมชนเมืองอย่างนี้ได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
ฮะ หลักๆเลยนี่ก็จะเป็น
ครับ
ตามบ้านเรือนนะครับบ้านเรือนที่ประชาชนแบบอาจจะไม่ได้ทิ้งบ้านเอาไว้หรือว่าไม่ได้มีผู้พักอาศัย
ครับ อืม ครับ
หรือมีผู้สูงอายุอยู่นะฮะแล้วก็เกิดการไฟฟ้าลัดวงจรนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับ
อืม
พวกปลั๊กไฟที่เก่าเสื่อมหรือชำรุดหรือคุณภาพไม่ดีนะครับ
ครับ
เวลามันเกิดการอากาศมันแห้งนะครับมันก็จะเกิด
ครับ
อัคคีภัยได้ง่ายง่ายครับ
อืมครับ
ครับครับ
อย่าง ล่าสุดเองเนี่ยในพื้นที่ของเราเนี่ยไฟไหม้บ่อยไหมครับ
ครับค่อนข้างบ่อยครับตามชุมชนตามบ้านประชาชนครับ
ครับ อ๋อทุกวันนี้คือมีทุกวันเกือบทุกวัน
ก็มีครับเรื่อยช่วงนี้เรื่อยๆครับครับ
ครับ อ๋อส่วนใหญ่ก็คือไฟฟ้าลัดวงจร
ครับ ครับสาเหตุหลักๆส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นครับ
นะครับ อืมนะครับก็ปภ.ก็วันนี้ออกมาร่วมกันนะเตือนพี่น้องประชาชน
ครับ
เบื้องต้นเราต้องดูแลอะไรก่อนนะครับที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดไฟไหม้บ้านเรา
หลักๆเลยเนี่ยของ
ครับ
ชุมชนเมืองเราเนี่ยที่เน้นคือระบบไฟในบ้านพักอาศัยเนี่ยนะครับ
ครับ
ด้วยความที่บ้านพักอาศัยบางหลังเนี่ยสร้างเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับระบบไฟก็ไม่ได้รับการ
ครับ
บำรุงบูรณะเนี่ยมันต้อง
อืม
ในความจริงแล้วเนี่ยต้องปรึกษากับทางช่างไฟที่คุ้นเคยกับทางบ้านท่านนะครับว่า
ครับ ครับ
สภาพของการใช้งานเนี่ยมันเสื่อมถอยลงไปต้องมีการปรับปรุงหรือวางสายเดินสายใหม่ไหมปลั๊กไฟเนี่ยครับมีการ
ครับ ครับ
เปลี่ยนถึงเวลาเมื่อเหมาะสมแล้วหรือยังอะไรเงี้ยครับต้องคอยหมั่นเช็คนะฮะแต่โดยเฉพาะเวลาที่ไม่มีคนอยู่บ้านหรือมีผู้สูงอายุหรือเด็กอยู่แค่นั้นนะมันเป็นช่วงที่
อืม ครับ
อันตรายครับ ต้องคอยหมั่นเช็คนะครับระบบไฟเป็นหลักครับ
นะ หลายบ้าน นะของนนทบุรีเองเนี่ยอยู่แบบอาคารที่30 ปี40 ปีก็มีนะ
ใช่ครับ
ไฟมาตั้งแต่สมัยโน้นเลยนะอันนี้ก็อาจจะต้องไปตรวจ
โดยเฉพาะบ้านไม้ด้วยนะครับบ้านที่เป็นปลูกสร้างจากไม้เนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงครับครับผมครับ
นะ อ๋อ ครับ อืมนะบ้านเรือนประชาชนนะครับ
ครับ
อย่างโรงงานอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้มีไหมที่ไฟไหม้ล่าสุด อา
มีเคสล่าสุดที่อำเภอไทรน้อยครับ
ครับ อืม
มีไทรน้อยแต่ว่าก็ไม่ได้เกิดบ่อยเท่าบ้านประชาชนครับ
ครับ ครับ
ฮะ
อืมอย่างไฟไหม้บ้านของประชาชนเองเนี่ยกรณีอย่างที่บอกว่าไฟไหม้ปุ๊บเราก็ต้องแจ้งนะรถดับเพลิง
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ อย่างปภเรามีกำหนดไหมว่าต้องเวลากี่นาทีจะต้องถึงไปพื้นที่เกิดเหตุ
ตามหลักการแล้วเนี่ย
ครับ
รถ ดับเพลิงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในพื้นที่ของท่านเนี่ยต้อง
ครับ
ควรจะไปถึงไม่เกิน15นาที15 นาทีเพราะว่าไฟเนี่ยมันลามโดยเฉพาะถ้าเป็นบ้านไม้เนี่ยมันจะลามเร็วมากนะ
อ๋อ ครับ ครับอืม
แต่ส่วนใหญ่ศักยภาพของอปทของเราเนี่ยค่อนข้างจะ
ครับ
การปฏิบัติที่ผ่านมาค่อนข้างจะถือว่าปฏิบัติงานได้มีประสิทธิภาพครับ
ครับ อืม
เขาจะได้รับการแจ้งเหตุอย่างรวดเร็วครับไปถึงเร็ว
ครับ ครับก็คือเอาท้องถิ่นเป็นคนดูแลใช่ไหมตรงส่วนนี้
มูลนิธิ ท้องถิ่นครับท้องถิ่นนี่จะเป็นหน่วยแรกที่จะเข้าไปเพราะอยู่ใกล้ประชาชนที่สุด
อ๋อ ครับ อืม ครับก็คือมีรถดับเพลิงเลยนะเข้าไป
นะ แล้วก็ร่วมด้วยมูลนิธิองค์กรอาสาสมัครต่างๆก็จะ
ครับ
ตามเข้าไปช่วยครับ
อาแล้วปภก็ทำหน้าที่ประสาน
ครับเราเป็นหน่วยประสานงานหน่วยอำนวยการให้ครับ
อืม ครับก็นะก็ภายในถ้าเป็นบ้านเรือนก็คือทุกที่นะ
ครับ
ประมาณ15นาทีจะต้องถึงแล้ว
ครับยัง
นะถึง
ไม่เกินครับต้องไม่เกินครับ
ครับ ถ้าช่วยได้ก็ต้องรีบให้ดับให้ได้เลยนะ <chuckles> ให้เร็วที่สุด
ครับต้องเร็วที่สุดให้เร็วที่สุดครับครับ
นะนี่เป็นบ้านเรือนประชาชนนะครับแต่นี้โอ้บ้านนนทบุรีนี่มีทั้งบ้านเรือนมีทั้งอาคารตึกอย่างคอนโดสูงๆเนี่ยครับ
ครับครับ ครับ
เยอะเลยช่วงนี้
คอนโดนี่
ที่นี่ครับ
นนทบุรีก็ขึ้นเยอะมากนะครับช่วงนี้แล้วก็ล่าสุดท่านผู้ว่าก็มีบัญชาให้ทางทีมงานจังหวัดเนี่ยครับจัดการซ้อมแผนเรื่องอาคารสูงโดยเฉพาะคอนโดเนี่ยครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะว่า ทราบกันดีว่าพอขึ้นเยอะแล้วเนี่ย
ครับ
ตัวความพร้อมของอปทเนี่ย
อืม
ในการโดยเฉพาะอย่างเคสที่เรากำลังจะซ้อมเนี่ยครับวันที่ 3 มีนาคมนี่นะครับ
ครับ อ๋อนี่คือวันที่3นี้นะ
ครับ
มีการซ้อมแผน ป้องกัน
ซ้อมแผนระงับอัคคีภัยครับบนอาคารสูงครับ
อ๋อ ครับก็คือจำลองสถานการณ์จริงเลย
ให้เหมือนกับ
ให้เหมือนจริงอา
ครับเพราะที่ผ่านมาเรา
ครับ
ยังไม่ได้มีการซ้อมลักษณะนี้นะฮะเพราะว่าแต่ท่านผู้ว่าท่านเล็งเห็นว่าเนี่ยด้วยคอนโดที่เยอะขึ้น
ครับ อืม ครับ
หากว่าเกิดอัคคีภัยขึ้นในอาคารสูงเนี่ยเราจะมีวิธีการปฏิบัติยังไง
อืม
ต้องมีการซักซ้อมไว้ครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเทศบาลนครนนทบุรีครับ
อ๋อนะครับก็จะมีการซ้อมในวันที่3
ครับ
ผมถามก่อนที่จะไปดูในเรื่องของการซ้อมในพื้นที่ไหนที่ผ่านมาเองเนี่ยเรามีเหตุการณ์เพลิงไหม้ในคอนโดไหมครับของนนทบุรี ครับ
ที่เคยมีล่าสุดนี่จะเป็น คอนโดที่เมืองทองธานีนะฮะของเทศบาลปากเกร็ด
อ๋อ ครับ
ครับไม่เป็น ชั้นประมาณชั้น6ชั้น7ครับ
อันนี้มีครับ
ก็ถือว่ายังไม่ใช่ตึกสูงมากแล้วเทศบาลนครปากเกร็ดก็สามารถดำเนินการ
อ๋อครับ ครับ
ดับไฟได้ครับไม่มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตครับ
อืม ครับก็
มีสำลักควันนิดหน่อยครับ
อ๋อก็คือไหม้เฉพาะห้องพักใช่ไหมครับตรงส่วนนั้นนะครับอันนี้ก็เข้า
ครับ ฮะแต่ในลักษณะของเมืองทองเนี่ยคอนโดตรงนั้นจะไม่เหมือนกับคอนโดริมถนน
ครับ ครับ อา
ที่ขึ้นอยู่ช่วงนี้ติดแนวรถไฟฟ้านะฮะเพราะว่า
ครับครับ
อย่างประเด็นแรกๆเลยที่ท่านผู้ว่าได้ชี้มาเลยว่า
ครับ ครับ
สายไฟเนี่ย
อืม ครับ
ทางเข้าของคอนโดต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเหตุแล้วเนี่ย รถดับเพลิง
ครับ
รถกระเช้า
อืม
ช่วยผู้ประสบภัยรถบันไดที่จะเข้าไปเนี่ยเข้าได้ไหม
ครับ ครับ
ซึ่งเราไปตรวจสอบมาแล้วเนี่ยความสูงเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาหลายที่ครับ
อืมครับ
ครับความสูงของรถอย่างรถกระเช้าเองเนี่ยประมาณ
นะ แล้ว ครับ สูงได้กี่ชั้นครับ
4.5 เมตรแต่ตัวสายไฟเนี่ย ที่อยู่หน้าคอนโดประมาณ 3 เมตรกว่าเองครับ
อ๋อ อ๋อครับก็คือเข้าไปแล้วติดสายเคเบิลสายไฟเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ ใช่เข้าไม่ได้ครับ
อืมอันนี้คือนี่ปัญหาแรกเลย
ฮะ
นะครับคือรถสูงกว่า
ฮะ ใช่ครับ
ตรงส่วนนี้นะครับนะอันนี้ก็
ฮะ
ก็ถ้าคือเมืองทองธานีเนี่ยคือจัดการได้ง่ายกว่า
ครับถ้าเกิดครับ
ตรงส่วนนั้นอืมครับล่าสุดเองเนี่ยวันที่3มีนาคมนะที่จะเตรียมซ้อมนะครับในส่วนของแผนการป้องกันอัคคีภัย
ครับ
ไปพื้นที่ที่ไหนอะครับที่วางไว้
เป็นคอนโด
ครับ
แอสปายรัตนาธิเบศร์นะครับ
อ๋อเอสไป
ติดถนนรัตนาธิเบศร์เลยครับ
ครับ
ติดถนนใหญ่อันนี้ก็จะ ตรง
ครับ
กับทางที่ท่านผู้ว่าท่านกังวลนโยบายท่านนะครับว่า
ครับ ครับ
คอนโดติดถนนใหญ่ มีจุดที่มีปัญหาตรงไหนบ้างให้ลองซ้อมแผนดูเราจะได้พบปัญหาแล้วเราทำถอดบทเรียนออกมา
ครับ อืม ครับ
เพื่อสามารถ นำบทเรียนเนี้ย
ครับ
สามารถแจกจ่ายทุกคอนโด500แท่งในจังหวัดนนทบุรีได้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เนี่ยท่านควรจะปรับปรุงอะไรบ้างนิติบุคคลก็สามารถมาเปิดดูได้ว่า
อืม ครับ
ควรจะปรับปรุงอะไรเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์หากเกิดอัคคีภัยนะฮะ
อืม เกิดเพราะว่าคอนโดเรามีเยอะนะครับก็วันที่ 3มีนาคมนี้ก็จะเป็นการซ้อมใหญ่นะครับแล้วก็เป็นแล้วถอดบทเรียนด้วยว่าเราจะต้องช่วยภายในตามทฤษฎีนะครับ15นาทีเราต้องถึง
ครับเยอะครับ ครับ
อันนี้ก็คือก็ต้อง ว่าเป็นอย่างไรนะครับก็แจ้งคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเดี๋ยว3มีนาเดี๋ยวตกใจ เกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นโอ้รถเสียงไซเรนกันมาเต็มหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการซ้อมนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของคอนโดนี้ก็คือ S
แอสปาย
S S ป
ครับ
รัตนาธิเบศร์นี่สูงกี่ชั้นครับ
25 ชั้นครับ
25ชั้นนะครับ25ชั้นนะครับก็ วันซ้อมเนี่ย ไฟจะเพลิงไหม้ชั้นไหนครับ
สถานการณ์สมมุติที่เรากำหนดไว้จะไหม้ชั้น
ครับครับ
14 นะครับ
ครับ14
ประมาณชั้น 14 แล้วไฟก็ลุกลามขึ้นเนี่ยเพราะนั้น
ครับ ครับ
สถานการณ์เนี่ยก็จะลักษณะเหมือนกับประชาชนที่อาศัยอยู่ในชั้น 14 ขึ้นไปเนี่ยจะอพยพยังไงออกมาให้เร็วที่สุดนะฮะ
ครับครับ อืมนะพอไฟไหม้ปุ๊บก็เป็นการแจ้ง
ครับก็จะมีการทดสอบ
ครับทดสอบ
หัวฉีดทดสอบสายยางทดสอบสปริงเกิลน้ำนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็การอพยพคน
ครับ
จากชั้นบนเนี่ยเทศบาลนครนนทบุรีจะสามารถอพยพได้ในเวลา
ครับ
เท่าไหร่
ครับ
เนี่ยเราจะจับเวลาจับเป็นถอดบทเรียนไว้เลยนะครับ
อืม ครับผมถามนี่ฉีดน้ำจริงไหมครับ ในวันนั้น
คงไม่ฉีดจริงเพราะบริเวณนั้นจะเป็นหมู่บ้านคนแล้วก็อะไรครับอาจจะมีทดสอบ
นะ ครับ อ๋อแต่ว่า ทดสอบก็คือมีเตรียมพร้อมนะในส่วนของกระเช้าเองเนี่ยรถเองเนี่ยก็คือถึงชั้น14ใช่ไหมครับ
ครับ ถึงครับถึงครับ
อืมมี25ชั้นเนาะตรงนั้นคอนโดของนนทบุรีเรามีสูงกว่านี้เยอะ
ครับครับ ก็
นะ
มีครับแต่ 25ชั้นนี่ก็เป็นมาตรฐานกลางๆ
ครับ อืมนะครับเดี๋ยว
นะครับ ครับ
นะทีมงานให้มีแผนผังนะแผนผังออกมานะครับตรงส่วนนี้นะครับ นะตามที่ได้ชมอยู่อันนี้คือในส่วนของ เอสพายนะเอสพายรัตนทิเบศนะเพลิงไหม้ตรงนี้นะครับตามภาพนะเดี๋ยวให้ทางคุณกรอธิบายนะตามภาพนะครับตรงส่วนนี้นะอ๋อมี
Aspire ครับ
พอเกิดเพลิงไหม้ปุ๊บแล้วนะครับแล้วก็จะมีทีมที่จะเข้าไปช่วยเสริมมีอะไรบ้างครับ
มีครับอันดับแรกเลยเนี่ยคือศูนย์วิทยุก็จะแจ้งไปนะครับว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ก็จะ
ครับ ครับ ครับ
อันดับแรกเลยจะเป็นรถพยาบาลนะครับ
ครับ ครับ อ่า
รถพยาบาลแล้วก็ตามด้วย
ครับ
รถดับเพลิง
ครับ
นะครับแล้วก็ตามด้วยรถน้ำของ ประปาหรืออบจนะครับเพื่อสนับสนุนน้ำให้สายยางให้รถฉีดน้ำครับ
ครับ อ๋อนะครับ
ครับพอเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
จะมารอตรงนี้
ครับ
จุดที่พร้อมออกนะฮะตรงนี้นะ
ครับจุดพร้อมออก
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอประชาชนที่ติดอยู่ชั้นที่4ขึ้นไปเนี่ย
ครับ
อพยพลงมาเพราะว่ามันจะยากแล้วเพราะลิฟต์เขาจะตัด
อืม
นะฮะตอนนี้
ครับ
ทางที่เราก็สมมติสถานการณ์ว่า
ครับ
ประชาชนเนี่ยลงมาข้างล่างไม่ได้ในส่วนที่เหลือข้างบนนะครับตั้งแต่14ขึ้นไป
คือพอไฟไหม้ชั้น14แล้วเนี่ยคนที่อยู่15 16 17นี่คือต้องหนียังไงขึ้นข้างบนเหรอ
สมมุติว่าหนีไม่
ครับ ครับหนีไม่ได้อยู่ติดตรงนั้นเลยครับ
ได้นะ ก็จะมีรถ
ครับ
สมมุติว่าหนีลงมาออกมาไม่ได้นะครับข้างล่างส่วนข้างล่างนั้นหนีหมดแล้วแต่เหลือชั้นข้างบนนั้นก็จะมีรถกระเช้ากับรถบันไดของเทศบาลนครนนท์เนี่ยฮะ
ครับ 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 ครับ
มาจอดบริเวณด้านข้าง
ด้านข้างของตึกนะ
ด้านข้างของตึกแล้วก็จะทยอยอพยพประชาชนที่ติดค้างลงมา
ครับ อ๋อประชาชนสามารถที่จะลงมาจากกระเช้าได้รถกระเช้านะครับตอนนี้คือรถกระเช้านี้ก็ถึงแน่นอน
ใช่ ถึงครับ
ชั้น15 14 15 นะครับ
ถึงครับ ครับเซ็ตไว้ว่าให้ประชาชนไปรอชั้น 15แล้วรถ
ชั้น15 ครับ
สองคันนี้ก็จะ
ครับ
อพยพประชาชนเขาจะทยอยลงมาครับ
อืม
และประเด็นนี้คือประชาชนที่ติดอยู่ชั้นจอดรถหรือตื่นตระหนกอยู่ตรงแถวนี้นะแล้วก็สมมติสถานการณ์ว่ามีการโดด
ครับ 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 ครับ
ลงมาที่เบาะ
อา
เราจะกางเบาะตรงนี้เป็นเบาะชูชีพนะครับเบาะ
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็จะอ๋อจะมีเบาะอยู่ข้างด้านหลังด้วยนะครับนะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็นสีส้มๆนะเป็นเบาะนะเป็นเบาะลมนะเบาะลม
สถานการณ์เลย ครับ ใช่ครับ
เบาะลมนี้คือจะอยู่ข้างล่างเลยนะ
อยู่ข้างล่างเลยครับกลาง
อย่างให้ประชาชนโดดเองเนี่ย กี่ชั้นอะ
เราสมมติไว้ประมาณ3ชั้นครับ
อ๋อ
3ชั้นปลอดภัยอยู่ครับ
ปลอดภัยใช่ไหม
ฮะ
แล้วผมแม้แต่ผมกำลังคิดอยู่ถ้าผมไปอยู่ตรงนั้นผมจะกระโดดไหม
จังหวะนั้นถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ต้องกระโดดเป็นการซ้อมให้กับทางเทศบาลนนท์ว่าบ่อเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่า
<laughs> ครับ เออ แล้ววันซ้อมนี่โดดจริง มี
โดดจริงแต่ว่าคนที่จะโดดจะเป็นทางอาสาสมัคร
ครับ คือเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะโดดนะ
ใช่ครับใช่
ฮะก็คือเราโดดได้นะอันนี้เพื่อความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนเล่าให้ฟังก่อนว่าเดี๋ยววันนั้นเนี่ยก็คือว่าพอด้านหลังเองเนี่ยที่ในภาพนะครับจะเป็นในส่วนของเบาะลม
ครับครับ
นะครับ
ครับ
ก็โดด3ชั้น
ครับ3 ชั้นครับ
นะ3ชั้นตรงนี้นะครับนะ
ครับ เป็นการทดสอบในการกางมีระยะเวลาให้ประมาณ 10 นาทีเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ต้องกางเสร็จ นะกางเสร็จ
อืม ครับ
แล้วก็ สามารถให้ประชาชนโดดลงมาได้
สำหรับคนที่ติดอยู่ฝั่งที่จอดรถใช่ไหมทางด้านหลังนี้ที่เป็นภาพอาคารชุดของ S ปนะครับก็มีจุดหนึ่งก็จุดฝั่งซ้ายมือนะครับที่มีรถดับเพลิงแล้วก็มีรถกระเช้านี่ก็คือนำคนลง
ครับ ใช่ครับ ใช่รถกระเช้ารถบันไดครับ
ใช้มือ รถบันไดนะครับตรงส่วนนี้นะครับ
รถบันได นำประชาชนที่ติดอยู่เหนือชั้น14ขึ้นไป
ชั้น14ขึ้นไป
ทยอยลงมาครับ
แล้ว อ๋อปกติแล้ว อย่างคนที่ติดอยู่ข้างบนเดินสามารถเดินขึ้นไปดาดฟ้าใช่ไหมครับ ตรงส่วนนี้
ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกัน
ครับ อืม
ได้เหมือนกันแต่ว่า ลักษณะนี้เนี่ย
ครับ
คือ เราสมมติสถานการณ์ว่าคน คือขึ้นไปดาดฟ้าแล้วเนี่ยไม่ขอพูดเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะมีการได้รับการสนับสนุนจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะฮะ
ครับครับ ครับ
ให้มีเฮลิคอปเตอร์
ครับ
มาสมมติมาร่วมสถานการณ์กับเราด้วยนะฮะแต่เฮลิคอปเตอร์ตัวนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่เอาไว้
อืมครับ
ดับเพลิง
อ๋อมาฉีด
เอา ไว้ฉีดน้ำเข้าไปในจุดที่มันอยู่ที่สูง
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าสมมติสถานการณ์ว่าเพลิงนี้ดับยาก
ครับ อ๋อ
เราต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยฉีดน้ำอัดพุ่งเข้าไป
ครับ
ในบริเวณตึก
นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดเพลิงไหม้สูงๆอยู่ข้างบน
ฮะ
แล้วก็
ฮะ
จะมี เฮลิคอปเตอร์ที่เข้ามาช่วยนะฮะมาช่วยในส่วนของเรื่องของช่วยดับน้ำนะฮะ
ฮะ แต่หลักการแล้วเนี่ยเฮลิคอปเตอร์นี้ไม่ได้สามารถบรรทุกคนออกจากตึกได้เอาไว้ดับเพลิงดับไฟเป็นหลักเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ แต่ถ้าสถานการณ์จริงก็ต้องจะมีฮอเข้ามาช่วยไหมครับในส่วนนี้
ก็มีฮอลำนี้ครับ KA32 ของปภ.แต่ไม่สามารถบรรทุกคนได้เยอะครับเพราะว่ามันต้องบรรทุกน้ำ
อาครับ อ๋อครับ ครับ
ด้วยอะไรด้วยนะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ก็เลยไม่ได้ให้ก็ไม่ได้หนีขึ้นข้างบนนะ
อืม ครับก็คือถ้าเป็นเรื่องจริงในสถานการณ์จริงก็จะต้องแนะนำนะตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับอย่างกรณีนี้คือเพลิงไหม้ชั้น14
กลายเป็น ครับครับ
15ก็จะประชาชนอยู่ข้างบนเนี่ยก็มาที่15 เพื่อจะหนี
ครับ เป็นการซักซ้อมครับ
ซักซ้อมก็คือหนีชั้น15แทนนะครับตรงส่วนนี้ครับ
แล้วจุดที่ออกมาเพื่อจะขึ้นกระเช้าหรือว่ารถบันไดเนี่ยจะเป็นจุดที่เอาไว้หนีไฟอยู่แล้วครับของ
ครับ อ๋อเป็นจุดหนีไฟอยู่แล้วอืม
ใช่ครับเป็นบันไดหนีไฟอยู่แล้วของคอนโดครับ
ครับ ครับอ๋อตรงส่วนนี้นะครับตรง
ครับ ก็จะทำให้คอนโดก็ทราบว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะไปรอกันตรงบันไดหนีไฟเป็นหลัก
ครับ
นะฮะ
นี่คือในส่วนของแผนผังนะครับที่จะซ้อมใหญ่
ครับ
ซ้อมเสมือนจริงนะครับก็เสริมแผนไว้นะเพื่อจะได้รู้ว่าเดี๋ยวถอดบทเรียนกันนะในส่วนนี้นะครับนี่ก็เป็นจุดที่
ครับ
อพยพนะครับอันนี้วางไว้ไหมครับว่าขั้นตอนในเรื่องของการ ช่วยเหลือ 1 2 3 4
ครับ
ครับ
มีเดี๋ยววันนี้ที่วันศุกร์นี้เราจะซักซ้อมลำดับเหตุการณ์แล้วก็เจ้าที่ทุกฝ่ายเลยครับว่าใครต้องทำอะไรบ้างไล่ตามลำดับเหตุการณ์เลยครับอันนี้รายละเอียดจะค่อนข้างเยอะ
มี ครับ ครับอืม อืม ครับ ครับ ก็
คือซ้อมจริงอะใช้เวลาไม่นานเพราะเราต้องการให้เร็วที่สุดเพื่อให้สมจริงนะแต่ในการซักซ้อมที่ใครจะทำอะไรเนี่ยต้องคุยรายละเอียดกัน
อา ครับ ครับใช้ อา ครับ
เป็นรายละเอียดที่ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทำอะไรที่รถพยาบาลทำอะไรกู้ภัยสนับสนุนตรงไหนเงี้ยให้เป็นระบบ
ครับ ครับ อืม ครับ
ครับครับ
นี่ก็เป็นก็คือการซ้อมที่ก็คือในวันที่3มีนาคมนี้นะครับก็เดี๋ยวทีมงานเอาภาพแผนที่นะครับให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนิดหนึ่งนะครับว่าอยู่ตรงจุดไหนก็อยู่ตรงถนนรัตนาธิเบศร์
ใช่ครับ
นะครับรัตนาธิเบศร์นะครับคุณผู้ชมครับก็วันที่3มีนาคมนะครับก็วางไว้
ครับผมครับ ครับครับ
ในส่วนนี้ สถานการณ์นี้วางไว้ในสำหรับผู้ที่ซ้อมประมาณกี่คนนะครับ ที่วางไว้
เซตสถานการณ์ไว้ว่ามีประชาชนที่เข้าร่วม
ครับ ครับ
ประมาณ40ครับรวมทั้งจิตอาสาด้วยครับ
อืม
จิตอาสาภัยพิบัติประมาณ40คนครับ
ครับ
แต่ถ้ารวมเจ้าที่ทั้งหมดทั้งกระบวนการอะไรประมาณ200ครับ200คนครับที่อยู่ในกระบวนการทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็จะมีเดี๋ยวมีอีกภาพหนึ่งนะครับทีมงานไว้เป็นภาพที่ อาจจะห่อลงใช่ไหมหรือว่าเป็นภาพเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะอีกภาพหนึ่งนะครับภาพจุดจอดอากาศยานนะ ที่เดี๋ยวให้ทางนักคุณกรได้อธิบายให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ
แต่อากาศยานตัวนี้
ทีม ครับ
เราจะไม่ได้จอดนะครับเพราะว่าจะให้สมจริงเลยคือว่าตัวฮอ
ครับอ๋อ ครับ
KA32 เนี่ย จอดอยู่ที่ศูนย์การบินทหารบกลพบุรี
อ๋อ
ครับ
โอ้อยู่ลพบุรี
อยู่ลพบุรีครับ
เดี๋ยวนะถ้าเกิดเหตุการณ์จริง
ครับ
ต้องคือฮอจะต้องบินมาจากลพบุรี
ใช่ครับ
ใช้เวลานานไหม
ตอนเอาจริงเหมือนจริงเลยครับเดี๋ยวบินมาจากลพบุรีแล้วก็
ครับ ครับ
มาที่คอนโด
ครับ
แล้วก็ทำเสมือนว่าฉีดอาจจะฉีดฝอยๆเพื่อไม่รบกวนชาวบ้านนะ
อาครับ อา
แล้วก็บินกลับเลยครับ
ครับ
อันนี้คือให้เหมือนจริงเลย
ครับมันเป็นฮอของปภนี่จะออกสีส้มนะ
ใช่ครับสีส้ม
สีส้มวันที่3เนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ยังเดินทางจากลพบุรีมานี่ใช้ประมาณ
ใช้เวลาประมาณ40 30-40 นาทีโดยที่ไม่แวะเติมน้ำมันนะครับถ้าบินตรงมาเลยฮะ
อ๋อ ครับ ครับเออนี่จอดไกลเหมือนกันนะ
ครับครับจอดไกลเพราะว่า
<chuckles> จอดไกล
มัน
ครับ
คือกรณีถ้าเป็นฮอเนี่ยแปลว่าไฟมันลุกลามจนไม่สามารถ
อ๋อก็คือไม่สามารถที่จะดับได้
ดับยาก
ยากแล้วก็จะมีการประสานนะคือเบื้องต้นก็คือทางนี้ก็ทำฉีดกันอยู่แล้วล่ะช่วยกันเต็มที่
ครับ ครับครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ประสานกับฮอมาแต่วันนั้นเนี่ยวันที่3มีนาคมเนี่ยก็คือจะแบบเต็มคือครบรูปแบบเต็มรูปแบบนะก็จะมีฮอมาจากทางปภ
ครับ ครับครับ ครับ
มาส่ง
ฮะ
มาเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็ไม่ได้จอด
ไม่มี
แล้วก็เป็นการที่
อะไรนี่ก็คือมาฉีดน้ำเสร็จภารกิจแล้วก็
ครับ
ของกลับเลยครับ
อืม อืมนะอันนี้ก็คือในส่วนของแผน
ครับ เพราะด้วยสถานการณ์
ครับ
ภูมิประเทศของนนทบุรีไม่เหมือนที่อื่นคือเราไม่ได้มีที่
ครับ
เยอะนะฮะ
ครับ
คือมันเป็นชุมชนเมืองนะฮะ
อา
ก็ใช้เหมือนจริงเลยว่าบินมาจากลพบุรี
ครับ
ฉีดน้ำ
ครับ
ฉีดตัวเคลียร์น้ำเสร็จแล้วบินกลับ ลพบุรีครับ
อืม อาครับนี่ก็เป็นในส่วนของเดี๋ยวอีกภาพหนึ่งนะทีมงานที่เป็นภาพรถจอดนะครับ มี10จุดนะก็จะมีอันนี้ก็คือจะมีรถแบบนี้เลยนะครับที่จอดไว้ตามจุด ภาพนี้นะภาพนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของมันก็จะมีรถที่วางไว้นะฮะตามแผนนี้นะครับ
ครับ ครับครับ
การซ้อมแผนนะครับก็
ด้วยที่จำกัดนะเราก็ต้องวางแผนแบบให้
ครับ อืม ครับ
คือเราอาจจะไม่ได้ใช้เยอะเหมือนปีก่อนนี้ที่เป็นที่พระนั่งเกล้ารถจะเยอะอะไรเงี้ยแต่นี่เราสถานการณ์ท่านผู้ว่าท่านก็กังวลว่าถ้าเกิดเหตุการณ์จริงเนี่ยรถจะเข้าไปอัดข้างในเยอะได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้นะ
ครับ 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 อา
เราก็ต้องมาซักซ้อมวางแผนกันว่าสถานการณ์จริงใครที่มีหน้าที่ไหน
ครับ ครับ
ที่จำเป็นต้องเข้าไปก่อนหลังอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็จะมีทั้งในส่วนของรถดับเพลิงนะครับรถบันไดเลื่อนมีในเรื่องของรถของกู้ภัยด้วยนะครับที่เข้ามารถพยาบาล
รถพยาบาล
นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งเพราะว่าแต่ละคอนโดเนี่ยก็มีแผนผังแตกต่างกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อย่างน้อยแล้วคือตอนนี้เนี่ยก็เริ่มตรงนี้ก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทางคอนโดเองแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีการซ้อมอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ละปี
เขาซ้อม
ของลูกบ้านอะไรเนี้ยนะ
เขาซ้อมเป็น
ครับ
ตามเป็น มีระเบียบของ
ครับ
สวัสดิการสังคมนะเพื่อออกใบชีวนามัยให้กับนิติบุคคลเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มันเป็นการซ้อมเชิงทฤษฎี
ครับ
เฉยๆไม่ได้เป็นการซ้อมสถานการณ์จริงอย่างนี้แล้ว
ๆแบบนี้เลยนะครับจริงเลยอืม
ทางทฤษฎีแล้วก็อาจจะมี
ครับ
หัดใช้ถังดับเพลิงอะไรนิดหน่อยครับ
อ๋อครับอันนี้ก็คือซ้อมแค่นั้น
แค่นั้น
แต่รอบนี้ก็คือซ้อมแบบ
แต่นี่สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงเลยจะทำอย่างไรเนี่ยครับอย่างเงี้ยครับครับ
ครับ ครับอืม อันนี้ก็แจ้งไว้นะครับในส่วนของแผนซ้อมใหญ่นะ <laughs> ในวันที่3มีนาคมนะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดไฟไหม้คอนโดนะครับโอ้มีฮอมาพร้อมเลยนี่ก็เป็นการซ้อมเพื่อจะได้ถอดบทเรียนนะครับว่าเราจะต้องแก้ไขอย่างไรให้มันเร็วกว่านี้นะครับตามทฤษฎีคือ15นาทีมันต้องจบ
ครับ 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 ฮะ
นะถ้าไม่จบแล้วก็จะต้อง มีแผน2 3แผน4 5 6
ครับ
นะครับรวมถึงฮอที่เข้ามาช่วย
ฮะ
อันนี้คือครับ
การซ้อมแผนลักษณะนี้ถ้าเป็นการซ้อมบ่อยๆนะจะได้ทางทีมงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทาง
ครับ อืม ครับ
กู้ภัยทางโรงพยาบาลสาธารณสุขจะได้รู้บทบาทหน้าที่ตัวเองเมื่อเกิดขึ้นจริงจะได้
อืม
ดำเนินการได้ โดยที่ไม่ติดขัดหรือว่า
ครับ
สับสนกันนะครับ
อืม
ครับผม
อันนี้ก็ แจ้งให้กับคุณผู้ชมกันนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการดูแลเรื่องอัคคีภัยนะก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนนะร่วมกันดูแลสำคัญที่สุดนะไฟลัดวงจรเนี่ย <laughs> ไฟฟ้าลัดวงจรนี่ก็ต้องอุปกรณ์ต้องตรวจกันสักหน่อยหนึ่งนะครับใครที่ต้องกี่ปีนะประมาณกี่ปีนะต้องตรวจ
ใช่ อ๋ออันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานเลยครับบางคนใช้เยอะบางคนใช้น้อยนะแต่สายไฟเสื่อมคุณภาพก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของ
อ๋อ ครับครับ ครับ
สายไฟอีก
ใช่อา
บางบ้านก็บางโครงการก็ใช้คุณภาพที่มันทนทานดีก็จะอยู่ได้นานครับมันต้องตรวจสอบ
อืม ครับอา แล้วที่จริงชาวบ้านซื้อเองเนี่ยนะไม่ต้องดูมอกด้วยนะ
แล้วแต่บ้าน ก็แล้วแต่
<chuckles> ไม่มีมอกนี่ก็ไม่มีคุณภาพนี่ก็ไม่ได้นะต้องฝาก
<chuckles> ใช่ใช่ ปลั๊กพ่วงพวกนี้ครับต้องซื้อคุณภาพดีหน่อยนะครับ
ครับอืม ครับก็ต้องฝากคุณผู้ชมกันนะครับพูดถึงเรื่องของภัยนะครับเรื่องของน้ำเนี่ยก็เห็นว่าทางปภเองเนี่ยก็ทางผู้ว่าเองจะมีการแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงของน้ำท่วมขังที่แยกแครายนี่ยังไงบ้างครับ
แยกแครายตอนนี้ก็จากที่ทุกคนทราบนะครับก็
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ท่วมมันอยู่มาตั้งแต่จำความได้ก็ท่วมมาตลอดเพราะเป็นพื้นที่
ครับ นะพอน้ำพอฝนมาปุ๊บ
ครับ
ท่วมเลยนะ
ถ้าฝนตกเยอะๆนะครับด้วยความที่เป็นพื้นที่ต่ำตรงนั้นนะฮะแล้วก็จะท่วมตรงแถวบริเวณโรงพยาบาลโรคทรวงอกแถวนั้นนะฮะจะท่วมเป็นประจำนะฮะแล้วคุณคุ้นชินกันนะครับ
ครับ ครับ ครับๆอืม ครับ
แล้วก็ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้คือรถไฟฟ้าที่กำลังสร้างสถานีกันก็อาจจะมีผลบ้างกระทบบ้างนะฮะก็ตอนนี้ทางจังหวัดเองก็พยายามหาแนวทางเนี่ยที่จะหาทางระบายน้ำจากแยกแครายให้เร็วที่สุดนะครับเพราะที่
ครับ อืม ครับ
ถ้าทุกท่านบางท่านจะไม่ทราบหรือว่าอาจจะทราบนะครับว่า ทางที่ระบายน้ำลงคลองของแยกแครายเนี่ย
ครับ
คือจะอยู่ไกลนะครับมี2 จุด
อืม ครับ
จุดแรกเนี่ยคือคลองขุดตรง
ของคุณอืม
กสทช.ตรงข้างหลัง
อ๋อครับ
ซึ่งระยะทางจากแยกแครายมาจุดบริเวณคลองขุดเครื่องสูบน้ำของเทศบาลเนี่ยเป็นประมาณ2หรือ3กิโล3กิโลกว่าน้ำจะไปถึงต้องใช้เวลานานนะ
ครับ ครับ โอ้ครับ ครับ อืม
อีกจุดหนึ่งคือต้องไปให้น้ำไปทางแยก ตรงแถวงามวงวานใต้ทางด่วนนะ
ครับ
ซึ่งมันไกลเหมือนกันเป็นหลายกิโลเหมือนกันนะ
อ๋อ อืมครับ
ทำให้มันระบายอาจจะช้าตอนนี้ เราก็คิด ทางหลวงทางหลวงเองนะก็มีโครงการโดยจังหวัดเนี่ยนะ
ครับ
จะระบายน้ำ
ครับ
จากแยกแครายนะฮะไปสู่บริเวณคลองบางซื่อน้อย
บางคนมักซื้อน้อย
เส้นติวานนท์ซึ่งเป็นจุดที่ใกล้ที่สุดละ
ครับ ครับ
จากแยกแครายประมาณโลนึงประมาณกิโลเมตรนะฮะ
ครับ อยู่จุดทางไหนครับทางไหนของ
ไม่ถึงโลดีครับประมาณ
อืมไม่ถึงโลนะ
ไปทางเส้นติวานนท์จะมีคลองบางซื่อน้อยตอนนี้คลองบางซื่อน้อยตอนนี้แล้วซึ่งทางหลวงกำลังดำเนินโครงการอยู่นะครับ
อ๋อเส้นติวานนท์อ๋อครับ ครับ
ออกแบบเสร็จแล้วครับคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในปีนี้ก็หวังว่า
อืม ครับ
จะทำให้แยกแครายเนี่ย เวลาฝนตกแล้วเนี่ยน้ำไม่ท่วมหรือถ้าท่วมก็ใช้เวลาเร็วที่สุดที่จะระบายนะวันนี้ถ้าน้ำมากจริงๆก็
ครับ อืม นะ ครับ
หลีกเลี่ยงการ น้ำขังไม่ได้นะแต่ว่าจะใช้เวลาให้เร็วที่สุดครับ
ครับ อืม
ก็ค่อยๆพัฒนาแก้ปัญหากันไปเรื่อยๆครับนี่เป็นนโยบายหลักของท่านผู้ว่าอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ ก็พร้อมๆกับรถไฟฟ้าเสร็จนะครับ
น่าจะพอๆกัน
พร้อมกัน พอๆกันนะก็ตอนนี้ก็คือก็อย่างที่ระบายไม่ได้มันไกล
นะฮะ ใช่ทางที่ระบายน้ำมันไกลครับ
ไกลครับอืม
เป็นพื้นที่ต่ำแล้วโรงพยาบาลโรคทรวงอกเองเนี่ยมันต่ำ
ครับ ครับ
โรงพยาบาลโรคทรวงอกก็ต้องสูบน้ำออกมาที่ถนนเหมือนกันก็คือทำให้ปริมาณน้ำเส้น
อา
แยกแครายเนี่ยมันจะเยอะครับ
ครับ
ประมาณหนึ่ง 1 กิโลตารางกิโลเมตรบริเวณนั้นนะครับ
ครับ อืม ก็ตอนนี้ก็คือกระทบก็คือถ้ามีฝนตกหนักนะ
ฮะ
ตกหนักจริงๆก็จะระบายช้าหน่อยน้ำระบายไม่ทันท่วมเลยนะตอนนี้
ฮะ ครับ แต่ก็ระบาย
ครับ คือดีกว่ารอบที่แล้วใช่คือตอนนี้เนี่ยในส่วนใต้ทางด่วนเองเนี่ย แก้ปัญหาแล้ว
ครับแก้แล้วครับ
นะครับอืม
ก็คือตกเนี่ย
ครับ
ถามว่าอาจจะมีขังบ้างเล็กน้อยแต่ว่าจะระบายให้เร็วที่สุดอันนี้คือหลักการคือ
ครับ ครับ
จะไปห้ามไม่ให้แห้งสนิทตลอดเวลาอันนี้คงอาจจะไม่
อา ครับ
แต่ว่าแต่ระบายให้เร็วที่สุด
อืม
ถ้ามันปริมาณน้ำในท่อมันเยอะมากจริงๆอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับ
ครับ อืมอา
แต่ก็ที่ผ่านมา ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นครับบริเวณใต้ทางด่วนต่างๆครับ
ครับ ครับตอนนี้ก็รู้ปัญหาแล้วนะเพราะว่ารู้แล้วก็เดี๋ยวต้องมาทาง
ครับครับ
ไปทางคลองนะครับง่ายสุดนะครับตรงนี้ก็ใกล้ที่สุดนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวมีการดำเนินการนะครับก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับก็จะดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
ครับครับคลองที่ใกล้ที่สุดครับครับครับ ครับครับ ครับครับ
การแก้ปัญหาในส่วนของ การดำเนินการที่แยกแครายนะครับเวลาฝนตกนะหลายคนบอกโอ้โหรถติดมากเลยน้ำท่วมนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็จะลดลงนะครับตรงส่วนนี้นะครับท้ายนี้ให้ทางคุณกรณ์ครับปภ.ฝากถึงพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ครับ
ครับ ครับครับ ก็ช่วงนี้ก็ ยังจะเข้าหน้าร้อนนะครับยังไม่ถึงหน้าฤดูฝนนะครับยังไงก็ยังต้องระวังเรื่องอัคคีภัยนะฮะ อย่างที่บอกว่าสำรวจ สายไฟสำรวจปลั๊กพ่วงต่างๆนะครับที่เสื่อมคุณภาพนะครับก็ยังไงก็ ถ้าเกิดเหตุยังไง ให้ประสานกับ ฝ่ายป้องกันนะฮะฝ่ายป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลที่ท่านพื้นที่ของ บ้านท่านอยู่ที่ตรงนั้นนะครับต้องมีสายด่วนตรงนี้ไว้นะครับส่วนถ้าไม่มีหรือประสานกันไม่ได้เป็นเบอร์สายด่วนของสำนักงานของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับ1784ครับ จะรับประสานให้ท่านอย่างเร่งด่วนครับ
ครับ1784นะฮะโทรได้เลยนะครับฮอตไลน์นะสายด่วนของปภ.นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะของคุณกรณ์พันธุเสนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรีครับที่ร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ครับเบอร์ฮอตไลน์ครับครับ ครับ ครับขอบคุณครับครับ
ครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันพุธครับ 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทางนนทบุรีทูเดย์นะครับวันนี้ผมขวัญชาติดาสาพร้อมกับทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนนทบุรีลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ